สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่นร้อยบนเดินดีชนสามสูตรกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ สามสูตรหลุดไปหนึ่งสูตรนะครับ ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ให้หนึ่งสูตรก็คือสูตรที่หนึ่งนะ ส่วนสูตรที่สองสูตรที่สามยังเป็นสูตรเดิมนะครับสำหรับงวดนี้ใช้ ร้อยบนเดินดีสามสูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดี เรามาดูสูตรที่หนึ่ง สิบบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกหนึ่งคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกสาม ผมใช้สถิติงวดที่ออกสองศูนย์เก้าเป็นสถิติงวดแรก มาดูสถิติกันครับแล้วเราก็มาคำนวณ สูตรนี้สิบแปดงวดยังไม่หลุดสิบแปดงวดยังไม่หลุดเป็นเด่นเจ็ดตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบแปด ผลรางวัลออกหกสี่หก หลักร้อยก็คือหกนะ เราให้เด่นที่สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สาม มาที่หกนะหลักร้อยนะครับ ถือว่าผ่านนะ <coughs> เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับสูตร สิบบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกหนึ่งคงที่ สิบบนก็คือสี่ บวกหน่วยบนคูณสามหน่วยบนคือหกหกสามสิบแปด บวกหนึ่งคงที่ แปดบวกหนึ่งได้เก้าอันนี้ได้สี่นะครับ สี่บวกเก้าก็ได้สามนะเด่นตัวแรกสาม บวกทีละหนึ่งแต้มสี่ ห้า หก หกบวกสอง ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามก็ได้สองนะครับ เด่นร้อยบนเดินดีสูตรที่หนึ่งเด่น สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองนี่เป็นสูตรเดิมนะครับสูตรสองกับสูตรสามเป็นสูตรเดิมนะย้ำให้ทราบนะ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะเอ๊ะทำไมสูตรไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ผม เอาสูตรที่ผิดออกนะท่านผู้ชมเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะครับก็คือสูตรที่หนึ่งเท่านั้นส่วนสูตรสองสูตรสามยังเดินดีอยู่นะครับ เรามาดูสูตรที่สอง ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกสามคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสองนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสองศูนย์เก้าเป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติกันท่านผู้ชมสูตรนี้ก็ สิบแปดงวด ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสิบแปดงวดยังไม่หลุด มาดูสถิติกันครับแล้วค่อยไปคำนวณ งวดที่ผ่านมานะครับออกหกสี่หก เราให้เด่นที่สี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับหลักร้อยก็ มาที่หกผ่าน มาคำนวณงวดนี้กันสูตรนะครับร้อยบนบวกหน่วยบนคูณสามบวกสามคงที่ ร้อยบนก็คือหก หน่วยบนคูณสามหน่วยบนก็คือหก หก สาม สิบแปด บวกสามคงที่ แปดบวกสามได้หนึ่งอันนี้ก็ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกทีละหนึ่งแต้มแปด เก้า ศูนย์แล้วก็บวกทีละสองแต้มศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก เด่นร้อยบน สูตรที่สองเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่หก ก็ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบแปดนะครับสูตรนี้นะ เรามาดูร้อยบนเดินดีสูตรที่สามกัน สูตรนะครับใช้พันบวกสิบบนคูณสองบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกสองศูนย์เก้าเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็สิบแปดงวด ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะสิบแปดงวดยังไม่หลุด มาดูสถิติกันแล้วเราค่อยมาคำนวณกันงวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดผลรางวัลออกหก สี่หก หลักร้อยก็คือหกนะเราให้เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า หลักร้อยก็คือหกนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมสูตรใช้พันบวกสิบบนคูณสองบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง พันก็คือสี่นะ บวกสิบบนคูณสอง สิบบนก็คือสี่ สี่ สองเป็นแปด สิบล่างก็คือห้า หน่วยล่างก็คือแปด ห้าบวกแปดได้สาม สี่บวกแปดได้สองนะ เอาสองบวกสามก็ได้ห้า เด่นตัวแรกเด่นห้านะท่านผู้ชมบวกทีละหนึ่งแต้มห้าหก เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกทีละหนึ่งแต้มหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สาม แล้วก็สี่ เด่นร้อยบนสูตรที่สามเด่น ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบเก้านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ร้อยบนเดินดีชนสามสูตรนะครับงวดนี้ผมใช้สูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรที่เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าสูตร ที่ลงงวดที่แล้วนั้นหลุดนะส่วนสูตรที่สองสูตรที่สามเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ใช้ร้อยบนชนสามสูตรใน เอฟ ซี นะ ก็ทั้งสามสูตรนี้นี่สิบแปดงวดยังไม่หลุดนะย้ำนะสิบแปดงวดยังไม่หลุด ขอให้เดินต่อเป็นงวดที่สิบเก้าทั้งสามสูตรนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาชนให้ทั้งสามสูตรนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่ามันไม่มีเวลานะก็ จับชนให้เลยนะ เอฟ ซี นะครับ ร้อยบนเดินดีสามสูตรงวดที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สอง สูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก สูตรที่สาม ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ก็ชนกันที่ท่านผู้ชมนะ สอง สี่ หก นะท่านผู้ชมนะ ก็ผมชนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทั้งสามสูตรชนกันที่สอง สี่ หก